มาแล้วมาแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยามเย็นเนาะยามเย็นก็จิมาเข้าสวนผักสวนครัวแหละครับนี่ นี่จุดมุ่งหมายก็จิมาเก็บถั่วครับถั่วฝักยาวที่เคยปลูกเอาไว้เนาะตั้งแต่เริ่มแรกที่เคยปลูกที่เคยขุดหลุมเอาเม็ดหว่านเนาะ ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้ว ออกหน่วยพอได้อยู่ได้กินแล้วครับ เอ้ยปลูกไว้หลายอย่าง มีแนวอยู่แนวกินเนาะอันนี้ก็ ต้นข้าวโพดกำลังจีเริ่มออกดอกนิดหน่อยละแต่ว่า ออกยังบ่ ครบทุกต้นเนาะนี่ก็ต้นมะละกอ เว้ยกินอยู่ง่ายๆตามแบบวิถีบ้านๆเรานี่แหละครับ นี่ก็ใบอีตูใบโหระพาใบกะเพรา เก็บไว้ไว้ยาอยากหิวอยากกินก็มาเก็บเอาเนาะครับ นี่ผลงานเตรียมอยู่เตรียมกิน เอออันนี้ก็ผักกวางตุ้งนี่ครับนี่กำลังรัดกำลังออกดอกนิดหน่อยนิดหน่อยนี่แต่ว่าออกดอกพอดีพอดีซ้ำนี่ผมก็ว่าจะเอา เก็บไปแกงส้มเนาะเก็บเอ แกงส้มใส่ ดอกใบกวางตุ้งเนาะนี่ก็ ผักกวางตุ้งครับนี่ นี่ กำลังพออยู่พอกินแต่ก็เก็บไปกินหลายทีแล้วครับนี่ แต่พูดถึงเนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะมาเก็บรอบที่สามหรอแต่ว่ารอบหนึ่งรอบสองเริ่มเป็นผมบ่ได้มาทายเพราะว่ารอบแรกนี่เขาเป็นนี่ ฟักถั่วฟักยาวเนี่ยเขาจีงามมากๆเลยครับ นี่ ก็เก็บไปจิ้มพริกกินเบิ่งเนาะไปใส่ขนมจีนเบิ่งแต่รอบนี้จะมาเก็บไป ตำส้มถั่วนี่ ฟักกำลังงามๆเลยครับนี่ นู่นแล้วปรับสีปรับ โชว์คุณภาพ ยาวเหยียดเลย โอ้โหนู่นครับ ยาวเกินศอก นู่น ป๊าด ปลูกด้วยเกษตรอินทรีย์ครับนี่บ่ได้ใช้สารเคมี อืมนี่ก็จะมาหาเก็บไป จักกำมือหนึ่ง หาเอาหน่วยใหญ่ๆไปพอได้ ตำส้มถั่วกินแซ่บๆครับ ปั๊บ
อ่า
นี่ครับเก็บถั่วมาหั่นซอยเป็นชิ้นพอดีแล้วนี่
ข้างๆมันก็มีนี่
ตำถั่วตำถั่วมือนี้ครับ นุ่นแล้วจะได้ใส่เครื่องตำใส่หัวกระเทียมลงไป
ข้างๆก็
มาใส่พริกเม็ดครับใช่พริกเม็ดสุกครับนี่มือนี้ตำถั่วครับ
พอเพชรบ่
นี่
เอาอันเบิดซะเนาะ
จัดพริกเม็ดให้เผ็ดให้นัวจัดจานจัดจานใส่ไปเลยจัดเต็ม สิบกว่าเม็ด เม็ดใหญ่ๆซ้ำนะเกือบ เกือบยี่สิบเม็ดละไปมักจัดจ้านเนาะ ก็หัวกระเทียมนี่
ว่ามันหลาย
ตำลงไปให้มันแหลกแหลกแหลกละเอียดละเอียดจักหน่อย เอาตำพอหยาบๆก็พอเนาะ เฮ้ยนู่นนะ เดี๋ยวจะบ่ได้เคี่ยวเม็ดพริกมันจะบ่ถึงปากนะ เอาหยาบหยาบตำหยาบหยาบพอดีแล้ว มาใส่ถั่วลงไป ถั่วเก็บมากับมือหนึ่งใหญ่ๆเลยครับเดี๋ยวดกอีหลีอีหลอเลยนี่
ว่าว่า
ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นี่
หลายคน
ป๊าดไร้สารพิษกับมือใหญ่ๆเลยเนี่ยนะ อืมเอามาหั่นซอยเดาดูแล้วงามดีขนาดเลือดถั่วฝักยาวนี่ ปลูกไว้อยู่ไว้กินแบบวิถีบ้านๆ ป๊าด ตามบ้านๆเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆปาบ ปาบปาบปาบนู่นน่ะเสียงตับนะ ตำให้ทั่วแหลกๆจักหน่อยเนาะมันจะได้เข้ากับเครื่องปรุงเครื่องตำส้มเนาะ จะได้เข้ากับพริกกับหัวกระเทียมนะจะได้นัวๆเวลาปรุงรสชาติ มันจะได้แซ่บๆถ้าบ่แซ่บก็บ่แม่นตำส้มถั่วเด้อ มันต้องจัดแบบนี้วิถีบ้านๆ
เข้ากัน
นี่มาใส่ตามไปด้วย มะนาวมะนาวมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวโอ้ยหน่วยกำลังสุกสุกงอมงอมพอดีเลยเปลือกสีเหลืองอลามเลยนี่ ถือว่าความเปรี้ยวนี่สุดยอดแน่นอน
ไปเบิดบ่มันเปรี้ยวโพดบ่
จัดเต็ม
เปรี้ยวโพดว่า
นี่มาตามด้วยมะเขือเทศ หน่วยใหญ่ๆเลยครับนี่เปื้อสีแดงอลามเลย เพิ่มความเปรี้ยวรสชาติของมะเขือเทศเติมลงไป ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มความหวาน
ร้าน
ให้นัวนัวทั่วลิ้นทั่วปากเลยจวดจวด
มันค่อย มันค่อยเพิ่ม
ตามขยายลิ้นขยายปาก
อืม
ด้วยผงนัวตามชอบตามอยาก ก็ต้องใส่แหละตำ
ปลาร้า ปลาร้า
ส้มตำถั่วตำมะละกอตำแตงต้องใส่ถ้าบ่ใส่มันไม่ใช่ขึ้นชื่อว่าส้มตำ
มันเบิดแล้วเด้นี่
ตามไปด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกจัดลงไปเต็มๆความแซ่บความนัวขึ้นอยู่กับนางเอกของเราคือน้ำปลาร้าปลาแดกครับ
เอาละ เดี๋ยวค่อยนั่นเดี๋ยว
ตามท้ายลงไปด้วย น้ำปลาเพิ่มความเค็มขึ้นมาอีก มา ขยโยกขยโยกตำตำลงไป ให้เข้ากันทั่วครก ให้เข้ากันทั่ว หน่วยถั่วเลยครับนี่เพราะว่าถั่วกับตำพอแหลกๆพอดีแล้วเนาะเพื่อ ประโยชน์เพื่อให้เครื่อง ตำส้มนี่ได้ซึมเข้าถั่ว ถึงถึงหน่วยถั่วเนาะครับเออจะได้ซึมซาบเข้าไป เวลากินนี่น้ำลายแตกจวดๆนี่เห็นน้ำลายแตกแล้วนี่ เวลากินแล้วว้าย จะได้รู้รสชาติว่าแซ่บนัวจัดจ้านขนาดไหน ได้กินเข้าจมูกแล้วนี่ชวนหิวมากๆเลย โดยเฉพาะกินน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเนี่ย
เอาเอาละเอา
กิน หอม
กันไว้นั่นค่อย
โอ้ยบ่แม่นกินกระเทียมกินพริกเม็ดสุกกินมะนาวนี่ครับ
ค่อยเพิ่ม
พร้อมอยู่พร้อมกินแล้ว มาจะได้ชิมรสชาติพอดีถูกปากหรือยัง อืม
บ่ดี
นัวนัวจัดจ้าน เผ็ดพอดี เครื่องปรุงเนี่ย จำจำ จับจับ ว้า เข้ากันดีมากเลย
ปลาร้าที่เบิดกินเลย
เอาครับพร้อมเทใส่ชามบิ๊กบิ๊กนี่ ความคกเลยเขย่าเขย่าออก น้ำนัวนัวเลยนี่คนเอาให้เบิดของแซ่บของนัวนี่
ว่าสิตำ ว่าสิตำจะหลายวันแล้วบ่ได้ตำ
ต้องจัดให้ได้เนาะเพราะว่าถั่วนี่กำลังพอดีเลย มาตำกินตำอยู่เนี่ย
อืม
มาแสบน้ำกันครับผมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตำส้มถั่ว เก็บจากผักสวนครัวแบบเกษตรอินทรีย์กินยังไงก็แซ่บ
ปลาร้า
แซ่บเบิดทุกบ้านบ่มีบ้านไหนว่าแซ่บแม้แต่ต่างชาติเขาก็ยังชมว่า อาหารหรูประจำประเทศไทย
ตำถั่วเดี๋ยวมันแซ่บ
ส้มตำนี่ครับ มาครับผมพร้อมกินอยู่พร้อมกินเต็มโอ้โหใส่ชามบิ๊กบิ๊กจัมโบ้สีสันชวนหิว กินหอมชวนอยาก ตามไปด้วย กากหมู กากหมูหรือว่าแคบหมูนี่แหละครับ ตามไปด้วยข้าวสวยร้อนๆ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ปาดนู่นเลยครับกินอยู่ง่ายๆแบบบ้านๆ สีสัน กับแกล้มก็ดีนะครับนี่ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ แซ่บทุกเวลา ซัดเต็มไปเลย ตำถั่วกันเลยคำแรก สวบ อื้อหือ ข้าวสวยร้อนๆ อื้อหือ แคบหมูกากหมู อืม จัดจานมากๆ อื้อหือ นัวนัว เผ็ด พอดีพอดี อือหือ แซ่บแซ่บ ต้องบอกกัน แนวอยู่แนวกินบ้านๆมือนี้ บ้าน ปลาสายเปย์ แซ่บๆแจ่มๆน้ำกันครับผม กินง่ายแซ่บมากอีหลีอีหลอครับ จวดจวด